ดูค่ะ เห็ดโอ้ย เยอะมาก เยอะจนน่ากลัวเลยจ้ะ เยอะจริงๆ เป็นดงเป็นดอนอยู่นู่น งามๆจ้ะ ดอกเล็กดอกน้อยก็ไม่ต้องเอาหมดเนอะ เอาไว้ก็โตอีก อุ้ยหัวจะขมำ มันเป็นหลุมเป็นบ่อจ้ะ ฝนเททุกวันพี่น้องเอ้ย กว่าจะได้เข้ามา เมื่อวานนี่อุณหภูมิบวก2 องศาจ้ะ โพดพะโลโพดห้ายโพดเหลือพี่น้องเอ้ย เห็ดเป็นดงเป็นดอนเลยจ้ะ ทั้งป่ามีแต่เห็ด เยอะจริงๆพี่น้องเอ้ย ทั้งป่าทั้งดงทั้งดอนมีแต่เห็ด ทำไมจะเอาไปหมดพี่น้องเอ้ย หลายโพด ย้อนเอาแต่ดอกใหญ่เด้อ เห็ดตรงนี้เกิดที่หลังเขาจ้ะ เก็บไปกินไปขายไป นี่จ้ะ ไม่รู้ว่าจะหันซ้ายขวาดี เยอะไปหมดจ้ะ มีแต่เห็ด ฝนชุบมาก หัวเห็ดเปื่อยหมด อุ้ยถังฟั่ม สอดดึงเอามันได้แต่หัวเห็ด ขาไม่ขึ้นมา คือหลายแท้ อันนี้เก็บไปจะไปลายไว้ระเบียงบ้านเด้อ มันไม่เสียง่ายจ้ะ ทำไมถึงบอกว่าไปลายไว้ ลายไว้กินจ้ะไม่ต้องแช่ตู้ เต็มไปหมดนะดอกเล็กดอกน้อยยังเหลือเพียบอยู่ เดี๋ยวเข้าไปเอาใต้ต้นไม้นู่นก่อน ดอกเล็กๆก็ยังมีเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เมื่อกี้เด็ดเอาเด็ดเอาโอ้โห ถอนเอาอัญญสินเลยพี่น้องเอ้ย ขอบิดเอาเด้อ งามเลยจ้ะ เห็ดป่านี่จะงอกทีหลังเขา มันเป็นดินโคกนะจ๊ะเด้อ แต่เป็นดินหนองอันนั้นจะขึ้นก่อนจ้ะ โอ้โหลากขึ้นมาด้วย นี่ดอกใหญ่ๆจ้ะ ไปทางนู้นเต็มไปหมด นู่นจ้ะเห็ดทั้งนั้น สาบราบเลยพี่น้องเอ้ย ตั้งหลักเอาจากตรงนี้ก่อน เยอะไปหมด เก็บแป๊บเดียวจะครึ่งถังแล้วหยุมเอาหยุมเอา เป็นฝนลินใส่เสื้อกันฝนละป๊อกละแป๊ก ก็เลยสนุกไปพี่น้องเอ้ย สมัยก่อนทำนาไม่มีเสื้อกันฝน ตากฝนทำนาเนาะสมัยเก่า อันนี้ฝนตกก็ไม่ต้องกลัวเปียก มาจ้าพาถอนเห็ด ถอนทีเต็มกำมือเลยจ้านี่ค่ะ เห็ดขาสวยๆเลยค่ะ โอ้สนุกนะพี่น้องเอ้ย หลายค่ะ เดินยากนิดนึงเด้อ ไม่ใช่อะไรหรอกมันเป็นหลุมเป็นบ่อ คานเก็บมันจะหัวขมำจ้ะ มันเยอะจัด หิมะไม่ตกค่อยว่ากันอีกดอกเล็ก เอาดอกใหญ่ไปก่อน นู่นจะเพียบเลย ถอนแบบฟินๆจ้าคลิปนี้ เห็ดกลางสายฝนจ้า เห็ดก็โตช้าจ้ะ ยายสนมาตั้งแต่3 อาทิตย์ที่แล้วนู่น ก็ยังไม่โตขนาดไหนเลย เดี๋ยวไปเอาดอนนู้นโตละ นี่จ้ะ ดอนนี้ งามๆจ้ะ โอ้ย สุดเอื้อม เต็มไปหมดซาบราบไปเลย มีแต่เห็ด ขอโทษเด้อจะพยายามใช้มือตวัดอะจ้ะ ลากขึ้นมาด้วย เต็มไปหมดนี่ยิ่งแต่ใหญ่พี่น้องเอ้ย เนี่ย อยู่ลี้ลับตรงนี้ ตำเต็มหมดเลย วางไว้นี่ก่อน มันอยู่ในดง อุ๊ย สอดหมดไหม อยากกำเทบหมดเลย เนี่ยเต็มกำเลยจ้ะ นี่จ้ะ อุณหภูมิบวก11 องศา ฝนตกใส่เสื้อมาสนาบึก ร้อนจ้อยพี่น้องเอ้ย นู่นดอน ถ้าฝนไม่ชุบนะโอ้ยเห็ดยิ่งจะกามกว่านี้จ้ะอันนี้ฝนมันชุบเกิน อ่อนซ้อนจ้ะ รากงามๆเลย ขางามๆพูดผิดราก ขาก็ค่ะ เหมือนเห็ดเข็มทองเลยน้อยๆนี่ จะเอาไปต้ม เก็บแบบสวยเลือกได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ สุดเอื้อม ดูจากดอกเล็กๆนี่ หิมะไม่ตกค่อยกลับมาเอา มันเต็มเป็นปลืดไปเลยนู่นเป็นดงเป็นดอน เป็นดอนไปเลยจ้ะ ขายาวๆเลย จะล้ม หัวจะขมำ งามหลายพี่น้องเอ้ยมาเด้อเก็บด้วยกันจ้า สวัสดีทักทายทุกคนเด้อ เก็บมันๆมวนๆจ้ะ มากับสายฝน ถอนเอาถอนเอาแบบนี้แหละวันนี้ ที่เป็นกำจ้ะ สวยงาม ครึ่งถังแล้วจ้ะ ถึงจะดอกเล็กแต่ขางาม อันนี้เขาขึ้นทีหลังเด้อ ที่เห็นลักษณะนี้ เห็ดเขาขึ้นทีหลังจ้ะ ผลงานที่ถอนเห็ดงานเข้า <laughs> ต้นคลิปอยากให้พี่น้องได้มัน ก็เลยถอนอย่างเดียวจ้ะ ถอนได้ถอนเอาแล้วเนาะ เอายาย นะ หันมาตรงนี้จ้ะ กองเบลอเบล่านี่ ผลงานที่ถอนด้วยค่ะ เดี๋ยวจะตัดรากเขา เยอะแยะไปหมดจ้า อุ้ย นุ่มมือมากเลยพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่น้องมาสัมผัส งามจ้ะ ในนู่นก็เต็มไป เอาไว้ถ้าหิมะไม่ตกค่อยมาหยามเขาเนาะ ให้เขาโตจ้ะ เห็ดเยอะแยะไป เดี๋ยวไปเอาตรงอื่น ฟ้ามืดมาอีกแล้ว เพิ่งบ่าย 2 โมงเองค่ะ แต่มืดตึ๊ดตื้อ เก็บเห็ด เก็บไปหน้า ยายสนเก็บถอยหลัง มืดอีกแล้ว แสงไม่พอก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ แม่ ยายแทบจะไม่เห็นดอกเห็ดเลยนะตอนนี้ ยังดีเห็นเห็ดเมาอยู่นู่น มืดตึ๊บเลย มีทุกที่ อุ้ย ขางามงาม งามหลายพี่น้อง เนี่ย ขาเขาจะแบบนี้เลยจ้ะ แต่ตรงนี้มันเปื่อยด้วยจ้ะเด้อ จะต้องตัดทิ้งตรงช่วงตรงนี้ เพราะว่าข้างล่างนี่เขาเปื่อยจ้ะ ทำขนมพายเบอร์รี่ให้คุณตาเสร็จ เหลือถาดสุดท้ายให้คุณตาเฝ้าอยู่บ้าน ยายสนก็เลยเข้าป่าจ้ะ เดี๋ยวท้ายคลิปไปดูด้วยกันนะคะเด้อ ไปกินด้วยกัน เดี๋ยวแวะไปกินด้วยกัน ว่ายายสนทำอะไร เดี๋ยวเอามาต่อที่ท้ายคลิปให้ค่ะ นู่นจ้ะ เพียบเลย มีแต่เห็ด เอาถังใส่ถุงแล้ว รู้ว่ายังไงมันก็ต้องล้นถังอยู่ดี ตรงนี้เกิดก่อนเละหมด อันนี้จ้างามๆเต็มดง เป็นดงเป็นดอนอยู่ใต้นี่ หาที่นั่งก่อนจ้ะ มันจะเก็บยากนะจ้ะหัวขมำจ้ะ มันเป็นหลุม ตอนเดินเข้ามาปากทางเต็ม มีแต่เห็ดแต่ว่ามาไกลๆก่อนเดี๋ยวมันจะหิ้วหนัก ทุกทีเก็บจากปากทางมาทีนี้มันเต็มตะกร้าแล้วก็หนัก อันนี้เรามาเอาดอนไกลๆก่อน อันนั้นเดี๋ยวเอาเห็ดไปไว้รถแล้วก็ค่อยเข้ามา มันมืดก่อนก็กลับบ้านวันหลังก็มาใหม่ หลายครับพี่น้องเอ้ย ข้าจะไปทำงาน ไม่ได้มาเก็บ เดี๋ยวเอาดอกใหญ่ๆตรงนี้ก่อนจ้ะ เนี่ยงามๆเลย หญ้ามอสก็เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ พอมาโดนกับแสงกล้องบางทีก็จะสะท้อนเป็นสีแดงวาบเลยเด้อจ้ะเด้อ ที่เห็นออกสีเหลืองๆนั่นแหละจ้ะ อุ้ยเยอะแท้ปนกับใบไม้นี่ หันมานี่ฝนมาอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ มืดตึ๊ดตื้อเลย ดู ยายจะไม่เห็นดอกเห็ดแล้วจ้ะ อันนี้แสงตรงยอดไม้นะแสงที่แท้จริงเด้อค่ะมืดๆแบบนี้ละจ้ะ แต่พอมาตรงนี้มันก็จะสะท้อน แสงมันสะท้อน ก็เลยสว่างจ้ะ ภาพแดงหน่อยก็อย่าว่ากันเด้อ มันเป็นที่อากาศจ้ะ อันนี้ไม่ใช่ว่าแสงกล้อง มีลูกๆบอกมาว่ากล้องยายไม่ชัด กล้องชัดอยู่จ้ะ <laughs> แต่ฟ้ามันมืด ยายมาเก็บแต่ตอนไอ้ฝนตกหรือฟ้ามืด ทำไมถึงมาเก็บตอนฝนตกฟ้ามืด มันตกตลอดพี่น้อง เห็ดก็เยอะ ฝนก็เต็มฟ้าพี่น้อง ถึงเก็บเห็ดตากฝน มันก็เลยมืดอยู่ตลอด อุ๊ย กอนี่หยุมมาเลย งามจ้ะ กล้องตัวนี้สุดๆ แล้วจ้ะ <laughs> กลับไปไทยมาปีก่อนนู้น ยอมอดนะจ๊ะ อดเพราะอะไร เอาเงินซื้อกล้อง 20,000 กว่าบาท เสร็จเลยพี่น้องเอ๋ย ใจมันรักเนาะ กล้องโทรศัพท์มันมีปัญหาคือว่า เราเก็บตากฝนไม่ได้เนาะ นี่จ้ะ งามๆ จ้ะ สุดยอดเลย อุ้ย ยิ่งแต่มีความสุขพี่น้อง ทำไมถึงบอกว่ามีความสุข ฝนมันตกแล้วเปาะแปะ คนนอนดูก็นอนเผื่อดังเด้อ ทางนี้ตากฝนอยู่จ้ะ ดงเห็ดทั้งนั้นแถวนี้จ้ะ แต่มันจะเป็นเนินนะจ้ะเด้อ อันนี้ตรงนี้มันเป็นเนิน มันเลยจะขึ้นทีหลัง เห็ดก็ยังดอกอ่อนอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราตัดรากเห็ดกองนี้ เดี๋ยวไปต่อกันที่บ้านเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศที่บ้านยายสนจ้ะ อย่างไรยายสนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ คนไหนไม่รีบร้อนก็ตามมาเด้อจ้ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่บ้านจ้ะ เพราะว่าเมมโมรี่ตัวนี้เต็มพอดีจ้ะ เดี๋ยวเราตัดภาพไปที่บ้านเนาะค่ะเนาะ เจอกันที่บ้านยายสนจ้ะ ยายสนก็จะตัดต่อเดี๋ยว
Ammattilainen.
Ammattilainen คุณตาบอกว่า <laughs> เลยมืออาชีพ นี่แหละค่ะ เรดเบอร์รี่ ลูกแดงจ้ะ ก็มาทำพายขนม ยายสนเป็นคนทำแป้งให้เสร็จแล้วก็คุณตาก็เอาผลไม้เอาเบอร์รี่ใส่ข้างหน้า
Kato, riittääkö tämä?
Riittääkö?
Riittää. กินไหม
คุณตาถามว่ากินไหม นี่นะคะ ได้เห็นบรรยากาศ
Puoleen väliin.
Joo. เราก็จะอยู่กันแบบนี้แหละ
Pitääkö se panna tänne?
Nosta vähän ylös. Yksi vielä. Joo, ole hyvä. Kiitos. ทำไอ้เป็นข้าวไปแล้ว Toinen pelti on siellä ulkona.
Se pitää panna kanssa se tuossa.
Joo, minä haen. คุณตา มือชิม
On se kypsä.
On kypsä. มันสุกแล้ว สุกแล้ว อุ้ย น้ำ น่าอร่อยจ้ะ
Mitä?
Aika mehukas.
Niin, mutta
Pehmonen.
Ei kun.
On mehu. เขาต้องให้มันละลายก่อน คุณตาเอาจากช่องฟรีซมาใส่เลย มันก็เลยน้ำ mehu เขาเรียก mehukas. <laughs> Marja ihan jäätynyt, sitten pelti laita suoraan. Sitten tulee sellainen อร่อย คุณตาบอกว่าฉันจะชิมเดี๋ยวนี้เลย
Hop.
มันจะลวกปากเด้อตาเด้อ พูดน่ะ เสียงสวกๆ เลยพี่น้องเอ๋ย แซ่บบ่ อร่อยไหม นั่นมันติดปู lattia แล้ว นี่แหละพวกเราถึงเก็บไว้เยอะๆ จ้ะ คุณตาชอบกินมาก
Väkevä piirakka.
บอกอย่างเปรี้ยวเลย แกบอกว่า
Hapan.
ขนมฉันเปรี้ยว Hapan. Sano, osaako sanoa เปรี้ยว
เปรี้ยว
เปรี้ยว คุณตาเติมไปด้วยน้ำตาลจ้ะ เขาจะทำแบบนี้เลยจ้ะ มากินกับคุณตาเด้อจ้ะเด้อ คุณตาชอบกินมาก ยายสนไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่
No niin, nyt riittää. Tuossa, näissä onkin jo enemmän.
Joo.